เบสคำสิงห์เซอร์ไพรส์หวานตงตง สวีทได้คุณพ่อไฟเขียวเบสคำสิงห์จัดหนักโผล่เซอร์ไพรส์ตงตง เป็นอีกหนึ่งคู่ที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่สำหรับเบสลูกสาวของอดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกอย่างสมรักษ์คำสิงห์กับตงตง กฤษกรที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ถูกแฟนๆคอยลุ้นและเชียร์ว่าเมื่อไหร่เบสและตงตงจะยอมคบหากันในฐานะแฟนล่าสุดฝ่ายหญิงลงทุนควักกระเป๋าเซอร์ไพรส์หนักกับภารกิจพิเศษเซอร์ไพรส์ตงตงกลับใช้ช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์แกล้งขอยืมรถยนต์ขับไปถ่าย ยูทูบ ที่บ้านเพื่อนบอกว่าบังเอิญรถพังแต่จริงๆแล้วสาวเบสจะเอารถไปติดสติกเกอร์ให้ใหม่ตอนแรกตั้งใจว่าเย็นๆน่าจะเสร็จแต่กลายเป็นว่าด้วยกระบวนการลอกของเก่าติดของใหม่ต้องใช้เวลาถึงสองวันทำให้สาวเบสจำใจเฉลยความจริงกับตงตงทำเอาเจ้าตัวออกอาการดีใจที่แฟนสาวลงทุนเซอร์ไพรส์ขนาดนี้แต่เซอร์ไพรส์ยังไม่จบเพราะวันที่รับรถเบสแอบเตรียมดอกไม้พร้อมของขวัญแบรนด์เนมไว้ให้เรียกว่าเซอร์ไพรส์จัดหนักจัดเต็มแบบนี้เจอแบบนี้ไม่ให้รักยังไงไหวนะคะเนี่ยส่วนด้านสาวเบสนั้นยังออกปากแซวตัวเองกลางไอจีว่าใครคลั่งรักกว่ากันในขณะที่หนุ่มตงตงนั้นก็ขอบคุณอย่างหวานว่าขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่มอบให้พี่นะครับพี่ไม่มีอะไรจะมอบให้หนูนอกจากใจ แหมหวานกันจริงๆนะคะคู่นี้